สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับได้นำพระองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในจังหวัดหนองคาย ในภาคอีสานเรานะครับ ซึ่งพระองค์นี้นะครับมีชื่อว่าหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ ซึ่งทุกท่านนั้นเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพระกริ่งนะครับ พระกริ่ง หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อรุ่นแรกเลยนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ เหล่าเซียนพระหรือว่านักสะสมพระ ต่างๆนะครับ ได้ นิยมกันนะครับ เป็นที่นิยมกัน ก็คือ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะองค์นะครับ ก็จะเป็นท้องแตก นะครับ ก็จะเป็นท้องแตกก็คือเอ่อเรียกติดปากกันเลยนะครับ ว่าเป็นหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อรุ่นท้องแตกปี สิบสอง นะครับ นี่บริเวณด้านข้างนะครับ ก็เป็นพระที่สวยงามมากนะครับ องค์นี้นะครับก็ได้นำไปประกวดนะครับ ประกวดหลายที่นะครับ ก็ได้รางวัลโบแดงมาก็เยอะนะครับ การันตีได้เลยนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ สวยมาก มันจะให้ดูกล่อง นะครับ กล่องของที่ใส่พระองค์นี้อยู่นะครับ นี่ครับ เป็นรางวัลโบแดงนะครับ โต๊ะที่เก้า นะครับ ที่อันนี้ก็คือกล่องของที่ได้ไปไปประกวดที่จังหวัดเลยนะครับ ไม่ทราบปีนะครับ ว่าไปประกวดปีไหนจำไม่ได้แล้ว เพราะว่านานมาก นะครับ ก็ไม่ได้เอาไปประกวดที่ไหนเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บ นะครับ เก็บแล้วก็ห่อหุ้มด้วยพลาสติกอย่างดีนะครับ ยังไม่มีปัจจัยหรือว่ามีเงินที่จะได้นำไปไปเลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เป็นมาให้ ทุกท่านนั้นได้ชมกัน นะครับ ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ สวยงามมากนะครับ